หนึ่งสองสามมองมาที่ผ้า นะเวลามองไม่ต้องทำอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเวียนหัวเพราะว่าผ้าเนี่ยกลายเป็นผืนใหญ่ๆแล้วก็เป็นแบบนี้เลยครับโอ้ ขอมอบให้เป็นที่ระลึก สำหรับผมนะครับเพราะว่า คุณจะเอาไปทำไมแล้วปล่อยมายากลเล่นก่อนนี่มาดูดอกไม้สวยงามก่อน หยิบอุ้ย แล้วคุณร่วงไปอย่างนี้จะเล่นยังไงแล้วก็ อุ้ย แต่ไม่ต้องห่วง เหรอ เอาไม่เป็นไรเสกขึ้นมาใหม่ปึ๊บวิกเสกนะเอาพัดแล้วดอกไม้จะโผล่ขึ้นจากก้านแบบนี้ครับ ปึ๊บ บางคนไม่เชื่อ บางคนบอกว่าอยากให้มี อีกสีหนึ่งใครให้เป็นสีชมพูยกมือ นี่จะให้ช่วยเสก วิธีเดี๋ยวอุปกรณ์เยอะพัดอย่างนี้นะแล้วดอกไม้จะเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูได้หนึ่งสองสามดูเข้าใจป่ะอ่ะถือไว้ เปิดพัด แล้วก็พัด แล้วเอา นี่ มาถึงว่า นี่เธอทำไม ไม่ใช่ดู สลัดแรงๆเข้าใจหรือเปล่ามันถึงจะได้ติดกันนะ